สามัญประจำบ้าน ตอนตาแห้งๆ ใช้น้ำยาล้างคอนแทคหยอดแทนได้ไหม
เจมส์ผีน่ากลัวจังเลยอ่ะ น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวมากหน้าตาน่ากลัวมากด้วย
เออ เฮ้ย เจมส์ทำไมตาแดงจังเลยอ่ะ
ตาแดงเหรอ
เออ
สงสัยขยี้ตาบ่อยไปมั้ง
โห ขยี้แรงไปปะ แดงมากเลยเนี่ย
มีพวกน้ำยาหยอดตาหรือว่าแบบอะไรที่ล้างตาปะ
ไม่มีที่หยอดตา มีแต่ที่ล้างคอนแทคอะเราว่าน่าจะหยอดได้เหมือนกันนะ
ก็แย่แล้วใช่เหรอ
อืม อ่ะ ลองดู
ได้แน่นะอ่า
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
ทำไมถึงใช้น้ำยาล้างคอนแทคหยอดตาไม่ได้อะคะ ในเมื่อยังไงก็โดนตาอยู่ดี
เพราะว่าน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เนี่ยมีคุณสมบัติทำความสะอาดรุนแรงเกินไปที่จะมาสัมผัสกับดวงตาโดยตรง เพราะฉะนั้นไม่ควรเอามาล้างตาโดยตรงแบบนี้ค่ะ อาจจะทำให้ตาอักเสบได้นะคะ
แล้วงี้ผมควรทำไงครับ
ในกรณีของเจมส์นะคะ เจมส์ตาแดงเพราะว่าเจมส์ไปขยี้ตา และเจมส์ขยี้ตาเพราะว่าตาเจมส์คงแห้งแน่ๆเลย ควรใช้น้ำตาเทียมค่ะ เพราะว่าน้ำตาเทียมเนี่ยมันจะทำให้ดวงตาชุ่มชื้น ไม่ระคายเคือง ทำให้เราไม่ต้องไปขยี้ตาค่ะ
อืมมั่วนะเราอะ
แต่ข้อควรระวังของการใช้ยาหยอดตาหรือน้ำตาเทียมก็คืออย่าเอาหลอดที่หยอดตาเนี่ยจิ้มเข้าไปใกล้ดวงตามากเกินไป
อืมครับ
อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ แล้วก็ห้ามไปโดนอวัยวะต่างๆของร่างกาย อาจจะติดเชื้อได้ค่ะ น้ำตาเทียมที่หมดอายุทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ราคาก็ไม่แพง ถ้าหมดอายุแล้วอาจจะติดเชื้อได้ค่ะ
อ๋อโอเคเลยครับผม
เห็นไหมคะ ทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่ายๆ เมื่อดูรายการสามัญประจำบ้าน
สามัญประจำบ้าน